ไปดูบรรยากาศปิดกล้องของกองละครแอบรักออนไลน์นะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ผู้จัดด้วยนะคะ คือคุณแอนทองประสมค่ะ เพราะอะไรจึงมีเซอร์ไพรส์ให้กับผู้จัดนะคะ
อืม
ไปติดตามค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงปิดกล้องไปแล้วเมื่อคืนนี้หลังถ่ายทำมานาน เก้า เดือนเต็มสำหรับละครแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้แอบรักออนไลน์จากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์โดยผู้จัดแอนทองประสมได้นำทีมนักแสดงและทีมงานไปเลี้ยงขอบคุณ ทั้งคู่ขวัญหมากคิมเบอร์ลี่ ผู้กำกับแอลอัมไพพรท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานเต็มที่ขาดเพียงหนุ่มปีเตอร์ซึ่งติดภารกิจ งานนี้พี่แอนการันตีความทันสมัยของละครที่ผสมผสานเรื่องราวความรักเข้ากับโลกโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน เช่น ไลน์ และ Facebook ซึ่งแม้ถ่ายทำยากแต่ก็ได้รสชาติความสดใหม่ โดยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือเคมีของคู่พระนางทั้งสองคู่ โดยเฉพาะคู่ของหมากคิมเบอร์ลี่ที่แม้ระหว่างให้สัมภาษณ์ก็มีโอบหลังเบาๆให้แฟนๆได้จิ้นกันล่วงหน้าด้วยครับ
คู่นี้สิคะคู่นี้เพราะว่าเขาคือความน่ารักเขาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความในความเป็นเสน่ห์ของตัวละครเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งมันเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องอีกแนวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแอนก็อยากลองทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีบ้างอะไรเงี้ยดังนั้นตอนการถ่ายทำมันจะดูช้าและยุ่งยากเพราะว่ามันต้องเป็นคัดมันต้องแบ่งอะไรเยอะแอนกับหมากจะเจอเยอะเพราะว่าแอนกับหมากจะจะแชทกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แชทกันเออ ถ่ายเสร็จไปแล้วก็คงคิดถึงกันบ้างอะเนาะต้องคิดถึงทีมงานคิดถึงทุกคน
จริงๆแล้วคือ ใจหายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้ผู้จัดคนสวย โดยทีมงานได้จัดเตรียมเค้กสุดอลังการรูปเจ้าหญิงนั่งบนบัลลังก์ที่ถูกอกถูกใจเจ้าของวันเกิดเป็นอย่างมาก ซึ่งแม้งานนี้เจ้าของวันเกิดอยากนำกลับบ้านแต่ก็ไม่ทันสาวคิมซึ่งแอบหักมงกุฎมาชิมซะก่อนแล้ว
ขอเอากลับบ้านด้วยยังไม่อยากตัดเดี๋ยวเอาอันอื่นให้ตัดวันนี้ไม่ตัด
แต่ว่าหนูกินไอ้พี่พี่กิฟต์ค่ะ
ครีมแทะแว่นพี่ไปแล้วเหรอ ใช่ป่ะ
กิฟแอบแทนนิดหน่อยค่ะแต่ว่าพี่กิฟกินมงกุฎเลยค่ะ
เผลอเผลอกิมเผลอ
อ๋อเหรอ
ใช่หนูบอกว่าอย่าแตะอย่าแตะก็ยังไม่เชื่อหักไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ทันไม่เหลือ
ไม่ทัน
accessory หายหมดแล้ว
เอาเซนซิลี่ที่สำคัญไปด้วย
เออเออเอามงกุฎเราไป
ส่วนวันเกิดจริงในวันพรุ่งนี้พี่แอนบอกปีนี้ได้ฉลองในห้องตัดต่อเพราะปิดกล้องปุ๊บก็มีคิวตัดต่อปั๊บเลยเรียกว่าทำงานหนักเพื่อแฟนๆละครช่องสามไม่เว้นวันเกิดจริงๆครับอากนิตวิเชียรเจริญรายงาน
ค่ะโอ้โหคุณแอนนี่เกิดวันเดียวกับคิตตี้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคิตตี้นี่อายุครบ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ